สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
อัสสลามุอะลัยกุม salam bahagia para pendengar sekalian สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายูสนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานีร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรหณีจินาราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสุรยาจามจุรีจากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานีมาร่วมเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆเรียนรู้โลกมลายูของคนมลายูประมาณ300ล้านคนในประเทศอาเซียนที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะเมื่อวานเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับน้ำมันปิโตรเลียมในประเทศมาเลเซียนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมาเลเซียเป็นประเทศหนึ่งที่ส่งออกน้ำมันดิบที่สำคัญของโลกนะคะแหล่งผลิตน้ำมันปิโตรเลียมที่สำคัญของมาเลเซียอยู่ใน4รัฐด้วยกันนั่นก็คือรัฐตรังกานูรัฐปะหังรัฐยะโฮและก็รัฐสาราวักค่ะซึ่งในรัฐดังกล่าวเนี่ยก็มีชาวต่างชาติที่มาร่วมลงทุนกิจการน้ำมันอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นอังกฤษเยอรมนีไต้หวันเป็นต้นค่ะ
ค่ะทั้งนั้นวันนี้นะคะขอเสนอคำว่าลงทุนนะคะ
ค่ะ
ลงทุนในภาษามาลายูก็คือ melabur นะคะ melabur นะคะหรือจะใช้คำว่า investasi นะคะซึ่งเป็นคำที่ทับศัพท์จากภาษาอังกฤษก็คือ invest นะคะแปลว่าการลงทุนนะคะ
ค่ะคำว่าลงทุนในภาษามลายูก็คือ investasi นะคะหรืออีกคำหนึ่งก็คือ melabur
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Amerika adalah satu negeri yang telah menginvestasikan bisnis petroleum di Malaysia อีกครั้งหนึ่งนะคะ Amerika adalah satu negeri yang telah menginvestasikan bisnis petroleum di Malaysia แปลว่าอเมริกาเป็นหนึ่งประเทศที่ได้ลงทุนธุรกิจปิโตรเลียมที่มาเลเซียค่ะ
Amerika adalah satu negeri yang telah menginvestasikan bisnis petroleum di Malaysia. แปลว่าอเมริกาเป็นหนึ่งประเทศที่ได้ลงทุนธุรกิจปิโตรเลียมที่มาเลเซียค่ะ
ค่ะคำว่า menginvestasikan นะคะก็เป็นคำกริยาที่เติมคำว่า meng ข้างหน้าแล้วก็คำว่ากันข้างหลังนะคะก็คือจากคำว่า investasi ถ้าเป็นกริยาให้มันชัดเจนเนี่ยก็คือ menginvestasikan ค่ะสำหรับคำศัพท์ที่น่าสนใจในประโยคนี้นะคะก็คือ business นะคะ business แปลว่าธุรกิจนะคะซึ่งเป็นคำที่ทับศัพท์จากภาษาอังกฤษก็คือ business นะคะหรืออีกคำหนึ่งที่เราสามารถใช้ได้ก็คือ perniagaan perniagaan แปลว่าธุรกิจเช่นเดียวกันค่ะ
คุณผู้ฟังคะ 2-3 วันที่ผ่านมานี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับน้ำมันปิโตรเลียมในประเทศมาเลเซียนะคะซึ่ง เป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันเนี่ยสำคัญที่สุดของโลกประเทศหนึ่งนะคะ แต่แม้ว่ามาเลเซียจะมีพลังงานธรรมชาติมากมาย แต่การใช้พลังงานเนี่ยก็มีอัตราส่วนค่อนข้างสูง และมีแนวโน้มในการผลิตลดน้อยลงนะคะ ด้วยเหตุนี้มาเลเซียจึงหันไปลงทุนในแหล่งผลิตน้ำมันดิบในกลุ่มประเทศอื่นๆ อย่างเช่น ในซีเรีย ลิเบีย ซูดาน ตูนิเซียเป็นต้นค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเราจะไปเรียนรู้ต่อเกี่ยวกับภาษามาลายูค่ะวันนี้ขอเสนอคำว่าลดนะคะลดในภาษามาลายูก็คือ mengurangi mengurangi
Mengurangi mengurangi แปลว่าลดลงค่ะ
ค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ Petroleum di Malaysia bermula mengurangi sedikit demi sedikit อีกครั้งหนึ่งนะคะ Petroleum di Malaysia bermula mengurangi sedikit demi sedikit แปลว่าปิโตรเลียมในมาเลเซียนะคะเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆค่ะ
Petroleum di Malaysia bermula mengurangi sedikit demi sedikit ปิโตรเลียมในมาเลเซียนั้นเริ่มลดน้อยลงไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะคำว่าลดนะคะนอกจากจะใช้คำว่า mengurangi แล้วนะคะเรายังสามารถใช้คำอีกคำหนึ่งก็คือ menurun menurun ค่ะสำหรับประโยคข้างต้นนะคะก็มีคำศัพท์ที่น่าสนใจอีกก็คือ sedikit sedikit แปลว่าน้อยนะคะส่วนคำว่า sedikit demi sedikit แปลว่าน้อยลงเรื่อยๆค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian, terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ http://exten.pn.psu.ac.th